เม่มดไอรีนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ จากที่เช็คดูแล้วนะคะ ดวงโดยทั่วไปเลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย การงานหรือเอ่อการเงินคุณเนี่ยจะยังไม่ค่อยกระทบสักเท่าไหร่ เนื่องมาจากว่าคุณอาจจะมีความมั่นคงส่วนตัวอยู่แล้ว หรือว่ามีการลงทุนใน เอ่อ ลงทุนในหุ้น หรือมีการเก็บเงินแบ่งเก็บเงินของคุณอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ แต่ปัญหาที่เห็นชัดๆของคนเมถุนก็คือปัญหาทางการงาน แล้วก็ปัญหาทางใจค่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยน่าจะมีภาวะกดดันเกี่ยวกับเรื่องการงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเคยทำงานผิดพลาดมาก่อน แล้วหรือว่ามีผลงานที่ไม่ค่อยดีสะสมมาบ้างนะคะ ทำให้เกิด เกิดการประมวลประเมินผลงาน แล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย หรือคนที่ support คุณเนี่ย เขาเอ่อเรียกมาคุย แล้วก็เหมือนอาจจะแบบประมาณว่าเออ ผลงานที่มันเสียหายเนี่ยทำให้จะต้องรื้อฟื้นหรือมาคุยใหม่นะคะ แล้วก็คุณมีความกดดัน อยู่แล้วทำให้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณอาจจะมีการตัดสินใจ เลือกที่จะ ไม่อยู่ต่อ อันนี้คือลักษณะงานนะคะ ไม่อยู่ต่อหรือไม่ทำต่อ หรืออยากจะเลิกสิ่ง สิ่งที่ทำอยู่ หรือสิ่งที่อึด อึดอัดใจมาแล้ว จากการกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้ว จากปัญหาที่เคยมีมาแล้วนะคะ คุณอยากจะเลือกที่จะทิ้งเดินทิ้งเดินจากไป อยากไปจะไปทำอะไรใหม่ๆ ที่รู้สึกว่ามันน่าจะมีความสุขกว่าเดิมนะคะ ความรู้สึกของคุณอย่างที่ อย่างที่เม่มดบอกไปแล้วว่า ความรู้สึกของคุณเนี่ย การเงินยังไม่ถึงขนาดกระทบ แต่ภาวะทางใจ เนื่องมาจากการทำงาน ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยกำลังที่จะตัดสินใจ อยากจะทิ้ง อยากจะเลิก อยากจะเดินทางใหม่ละ อยากจะไปอยู่ในที่ที่ชอบ ที่ที่มีความสุขใจมากกว่านี้นะคะ แม้ว่ามีการเจรจากันไปแล้ว แต่ข้อเสนอเงื่อนไข ก็ดูจะไม่ถูกใจ ดูจะผูกมัดเกินไป หรือดู ดูเงื่อนไขหลายๆอย่างที่คุณไม่ชอบนะคะ อย่างเช่น ที่อยู่ที่เดิม การเสนอเงื่อนไขมัน มันดูไม่ลงตัว แล้วบวกกับปัญหาเก่าๆที่คุณรู้สึกไม่ค่อยดีมาอยู่แล้ว อึดอัดใจมาอยู่แล้ว เอ่อ รู้สึก เออ มีความกดดันมาอยู่แล้ว คุณก็เลยเลือกที่จะไปนะคะ แล้วในดวงเนี้ยพื้นดวงอ่ะ จิตใจของคุณมีแนวโน้มว่า อยากจะไปซะ อยาก อยากจะไปแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองด้วย เพราะว่าตัวเองมีความคิดอย่างนี้ด้วย ไม่ลงรอยกันด้วย อะไรทำนองเนี้ย แต่ปัญหาหลายๆอย่างคือ คุณเองก็ไม่รู้ว่าที่ใหม่จะดีหรือเปล่า นึกออกไหมคะ แม้ว่าการเงินคุณจะยังไม่สะดุด แต่เนื่องจากสภาวะตอนนี้มันก็ไม่ราบรื่น ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะ เอ่อ คาดการณ์ได้เลย ตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะไปแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าที่ใหม่ดีกว่า หรือถ้าจะลงทุนใหม่แล้วจะรู้ได้ไงว่าการลงทุนใหม่ๆมันดีกว่านะคะ ดวงของคุณมันจะมีภาวะปัญหาทำนองเนี้ยอยู่ในช่วงของเดือนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ การ การไปอยู่ที่ใหม่จะติดขัดหลายๆอย่าง การเดินทาง
หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ การปรับตัวที่ใหม่นะคะ ดูจะไม่ลงตัวในเรื่องของตรงนี้
ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ การลงทุนที่ใหม่เหมือนกันนะคะ ดิฉันมองว่าคือมันยังไม่ควรที่จะตัดสินใจอะไร ไปณตอนนี้ เพราะว่าในดวงเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดดีทีเดียว คือดวงคุณของคุณเนี่ยมันไม่กระทบ แต่ถ้าคุณมีการวางแผน หรือขยับเขยื้อนอะไรบางอย่างที่ มันไม่ถูกจังหวะ หรือไปแล้วมันเหมือนหนีเสือปลาจระเข้อะค่ะ ก็เท่ากับว่าการ การตัดสินใจของคุณอะมันจะเกิดการผิดพลาดได้ เพราะในดวงเนี่ยมันมีแนวโน้มเหมือนกันว่า
หลัก เอ่อ เอกสารหลัก หลักฐานอะไรบางอย่าง ถ้าคุณตัดสินใจเซ็นโดยไม่ได้ระมัดระวัง คุณก็เสียเปรียบอีกเช่นกัน หรือการลงทุนใหม่ๆ โดยที่คุณคิดแต่ว่า
ใจอยากจะไปจากที่เดิมแค่นั้นเอง มันก็ทำให้คุณอาจจะผิดพลาดในการลงทุนใหม่ได้นะคะ
ดังนั้นเดือนพฤษภาคมก็ขอให้มี
จิตใจที่สงบสุขก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อ่า อย่าเพิ่งตัดสินใจทำสิ่งใด เพราะว่าทางซ้ายหรือทางขวามันก็ดูจะยังไม่ค่อยมั่นคง แต่อยู่ที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละที่ดูจะมั่นคงกว่าปกตินะคะ
ที่ ที่เห็นเลย
นะคะ คราวนี้เราดูดวงของเรื่องความรัก ความรักของคนโสด เฉพาะคนที่เกิด ลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนโสดมีแนวโน้มว่าจะพบรัก แต่รักครั้งนี้เป็นรักที่ต้องปิดบัง อย่างเช่น ถ้าคุณไปชอบกับคนนี้ ญาติพี่น้องต้องไม่เห็นด้วยแน่ๆ หรือคุณไปชอบกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่มาชอบเนี่ยคือ มันดูแล้วเนี่ย มันดูมีความเสี่ยงสูง คุณอาจจะรู้แล้วด้วยซ้ำว่าเขามีเจ้าของแล้ว หรือคุณอาจจะรู้ยังไม่รู้แน่ชัด แต่บอกเลยว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะไปพบคนมีเจ้าของแล้วนะคะ หรือมีความรักเกิดขึ้นใหม่ที่เป็นลักษณะรักที่ไม่ค่อยที่จะ เปิด เปิดเผย เปิดเผยไม่ได้ อันนี้คือดวงของคนความรักของคนโสดนะคะ คราวนี้เรามาดูดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่ คนที่ มีคู่แล้วของคนเกิดราศีเมถุนนะคะ ความรักของคนเมถุนที่มีคู่แล้วถือว่าดีค่อนข้างมากนะคะ
การเงินการงานมีความมั่นคงดีทั้งสองคนนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าดวงการงานของดวงการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะ แล้วก็คุณอาจจะได้ มองหาได้ร่วมลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ ความรักของคุณเนี่ยถือว่ามีความมั่นคงสูง ส่วนมากแล้วน่าจะเคยน่าจะพบรักกันมานานแล้วหรือคบกันมานานแล้วนะคะ จนมีความรู้สึกว่าเออเป็นเหมือนเพื่อนไปแล้วล่ะนะความรักของคุณ แล้วก็ณตอนนี้เลยณตอนนี้เลยนะคะ ต้องระวังนะคะ ดวงของคุณเอง
นะคะ เฉพาะของคุณค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมีคนที่ไม่เอ่อไม่โสดอะค่ะ คนมีเจ้าของน่ะ อาจจะเข้ามาจีบหรือเข้ามาติดพัน อันนี้ดวงของคุณนะคะ ซึ่งแนะนำไว้เลยว่าเอ่อไม่ควรที่จะเผลอใจนะคะ